สวย
โอ้ยเดินไปใช่ไปดูผมไม่ทราบ
ๆให้ชิดมานี้ก็ได้ให้ชิดมานี้เลยก็ได้ชิดซ้ายมาเลย ชิดซ้ายมาเลยชิดซ้ายมาเลยชิดซ้ายมาเลย ถ้า1 เมตรไม่ได้ก็ ให้ดูพอสมควรให้คนอื่นเดินได้ด้วย อันนี้ก็มาอีกก็ได้ขยับมาอีกก็ได้ ขยับมาอีกก็ได้ ให้ชิดด้านซ้ายไว้ ชิดด้านซ้ายไว้เพราะว่าที่มันจำกัด พยายามตีวงกว้างตีวงกว้าง ตีวงให้กว้าง ให้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้าย ชิดซ้าย ตีวงกว้างชิดซ้าย ตีวงกว้างจะชิดซ้ายเดิน ไม่ต้องมองคนอื่นนะ มองส้นคนอื่น ไม่ต้องมองซ้ายมองขวา มองไปที่ส้นเท้าของเพื่อนข้างหน้าแต่อย่าเดินชนเพื่อนนะ ท่านอาจารย์ได้ดูด้วย ให้ห่างกันพอสมควรอย่าให้ห่างเกินนั้นตัวเลขห่างมาแล้ว แล้วก็อย่าให้ชิดเกิน ตะวันตีวงกว้าง ตีซ้ายตีซ้าย
เดินข้างหน้าเดินถูก
เดินชิดซ้ายไว้เยอะๆเพราะว่าที่จำกัด ทีนี้เราก็กำหนด ยก